สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนทุกมุมทุกแก่ ทั้งในและต่างประเทศนะครับเนาะ ที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ ออนทัวร์ครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวงาม ครับมื้อนี้พามาโชคมีชัยฟาร์ม วัวงามเมืองพยัคฆ์เอางามบ่งามเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ลูกคู่นี่แม่ โอ้ยบาดบายคักเลยบ่ หนาคักหนาแน่หาพ่อง่ายบ่เนาะแบบนี้เนาะเอ้า ครับสิพาไล่เบิ่งรายละเอียดราคาสิเป็นจังไดแม่ใหญ่ลูกงามๆสิเนาะครับเนาะ นี่ครับมื้อนี้ก็มามีประมาณ8 9หรือ10เบอร์ประมาณนี้ครับนี่ อยากได้เบอร์โทรผมขึ้นให้อยู่นี่นะครับเด้อ คันมาเบิ่งตัวจริงก็มานี่ละบ้านเมืองแรง ตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ มาพี่น้องงัวงามอยู่หม่องนี้ครับ เรทพรีเมียมนะครับเนาะนี่จังซี่หายากครับหายากหายากครับของ หนาๆตันๆจังซี่ครับถึงแม่ถึงลูกนะครับเนาะเอา พาอะไรเบิ่งราคาไป พร้อมๆกันนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC พี่อนันต์และ FC โชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์ครับวันนี้มีหลากหลาย เบอร์อยู่ครับมีแม่ทองครับแม่ลูกงามๆนะครับ มาฝากพี่น้องคือเก่าครับ
แดงจึงคืนจริงๆเลยเนาะ
ครับ วันนี้ก็ แต่สนใจเข้ามาเบิ่งได้ที่ฟาร์มของเฮาคือเก่าครับช่องทางติดต่อของเฮาก็ 0857471440 ครับอีกเบอร์หนึ่งก็ 0932859643 Facebook โชคมีชัยฟาร์มวัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ
ครับ
การรับประกันของเฮาก็คือเก่าครับ1 เดือนเต็ม อันขนส่งฟรีทั่วภาคอีสานถ้าราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทยได้ครับ
ครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ทุกตัวต่อรองได้บ่ครับ
ได้คือเก่าครับ
ทุกตัวต่อรองได้ครับเราถือกันส่งฟรีทั่วประเทศไทยก็ได้เนาะ
ครับผม
มื้อนี้เริ่มจากตัวใดก่อนครับ
เอาแม่นี่เลยครับ
อ่ะมาเบิ่งยักษ์ไงครับ พี่น้องครับของหายากครับมาพอกันอีกแล้วครับอ๋อ เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ หนาถึงแม่หนาถึงลูก ลูกพ่อใดครับหนานี่
ลูกพ่อโคมโตครับ
ป๊าด โค้มโตเนี่ยเป็นอุบาทอุบายแท้ลูกได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้6 เดือนครับ
ลูกเพศเมีย6 เดือน
ครับ
แม่เพิ่นท่านทับไป
แม่ผสมกับCY106ได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ
ทับCY106ไปอาทิตย์กว่าๆป๊าดตันคักตันเนี่ยพี่น้องนะบ่
ครับน้ำนมดีครับงัวแม่นี่ลูกขายได้มีแต่7-8 หมื่นครับ
โอ้ลูกตัวที่ไหนครับเห็นอยู่นี่
ตัวนั้นตัวที่สองครับตัวที่สามที่สามครับ
ตัวเห็นอยู่นี่ตัวสาม
ครับ
ในท้องกันติดตัวที่สี่
ครับผม
ความสูงแม่นี่140
104อยู่ครับ แต่ว่าอ้างลึกครับ
สี่อยู่เลยเนาะ
ครับสี่ขึ้นอยู่ครับ
โอ้ราคาเด้ครับนี่
ราคาก็โทรคุยกันหลังไมค์เลยครับ
โอ้อันนี้หลังไมค์เลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้บอกราคาได้ครับเด้อ
ครับ ใจก็ทั้งอยากไปเลี้ยง แต่ว่าก็ถ้าราคาตรงกันกับพอได้ครับ
ก็เลยพอได้เปิด
ครับ
นี่คือเบอร์ที่หนึ่งนะครับเนาะ
ครับผม
เข้ามาเบิ่งกันตัวที่สองครับ เป็นงัวแม่ม่าน เป็นงัวท้องนะครับเด้อ หัวโล้นหัวหลุนแต่ง งัวมันนี่ครับ ติดเครื่องดำเต็ม บ่ว่าจะเป็นขอบตาดำ ขอบหูดำ หน้าขาดำ งัวดูกน้อย งัวดูกหมู ลำตัวยาวครับ น้ำไต้น้ำด่างนี่ยาวอาดลาดเด้อพี่น้องเด้อ นมดี ให้เบิ่งท้ายครับ โอ้ ลาม ท้ายลามดีเด้อครับเด้อ พุ่นน่ะ โคนหางกูอูรั่ว ความสูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูง 140 บวก 45 อยู่ดอกครับ
อ้าว ประมาณนี้ความสูงเนาะ
ครับ
ท้องกับพ่อได้จักเดือน
ท้องกับวีโก้ 2 ล้านได้ 3 เดือนครับ
ท้อง 3 เดือนกับวีโก้ 2 ล้าน ท้องที่ใดครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สอง
ลูกเก่งครับ ครับ งัวแม่นี่ แต่ก่อนอดีตงัวเงินแสนครับ
ช่วงนี้บ่ต้องห่วงละ แม่นละ
ครับ เพิ่งแยกลูกไปนะครับ นมไข่ๆ อยู่
อ๋อ เพิ่งแยกลูกไป
ครับผม
ราคาเด้ครับ
ราคาผมเปิดไว้อยู่ 29,000 บาทครับ
29,000
ครับ
พี่น้อง 29,000 เด้อครับเด้อ ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน โอ้ เป็นตาเอาเลยเนาะ
ครับ
โอ้ หน้างามครับ หน้างาม
หน้างามครับ
พอหาเล็บถือว่าได้ใช้ได้เลยทีเดียวเชียวแหละครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ โอ้ ลำตัวดีเนาะ
ครับ ลำตัวดีครับ แค่ว่าบ่ทันอ้วนครับ เพราะว่าลูกเพิ่งแยกออกไป
ราคานี่ถือว่าสวยงามเลยครับ
ครับ
ท้องเด้อครับเด้อ รับประกันให้เนาะ นี่คือเบอร์ที่สองนะครับเนาะ
ครับ
เบอร์ที่สามเป็นชุดแม่ลูก ลูกแม่ ลูกผู้นะครับเด้อ เบอร์ที่สามชุดแม่ลูกลูกผู้ แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
แม่ก็สูงประมาณ 145 ครับ
แม่มี 145 บวกเนาะ
ครับ
ลูกผู้ตัวนี้ตัวที่ใดเพิ่น
ตัวแรกเลยครับ
เป็นงัวลูกแรกครับ จักเดือนแล้วครับ ลูกตัวนี้
เข้าเดือนหนึ่งครับ
อ๋อ เดือน 1 เดือนเต็ม
ครับ แต่ว่าเนื้อหนังนี่คัก
โอ้ หนอกตั้งโจโก้ไข่หำดำปื้อๆ หนอก ไม่พี่น้อง งัวหน่อยหนอกใหญ่แท้ๆ ท้ายหนาๆ ครับ กล้ามเนื้อออกมาดี
ลึกหลายครับ งัวแม่นี่
ลูกพ่อได้แล้วครับเนี่ย
ลูกหลอดแล้วครับ ว่าชัดเจน งัวสามตัวนี่เพิ่นหาใบให้บ่ได้ครับ เพิ่นผสมหลอดไว้
เอา เบอร์ที่สามเนาะ
ครับผม
ราคาเปิดร้านไหมครับ
29,000 บาทคือกันครับ
นี่ครับพี่น้อง 29,000 บาท ฮ้องไว้ต่อได้ ส่งให้ฟรี โคนหางครับ เครื่องดำ ขาดี เล็บสวย น้ำไต้น้ำล่างพุ่นพี่น้อง ย้อนโอนต้น เงาอาดลาดครับ หัวโล้นเด้อครับ ธรรมชาติเด้อครับเด้อนี่
ครับ โล้นธรรมชาติ
เอาบ่ออกครับ เขาพอตุปุติปินี่ล่ะนี่
แต่ว่าลูกนี่เก่งครับ
ขาซื่อ ขาตรง ขาเหยียดดี แม่นี่ ลำตัวยาว
ครับ แข้งขา
ลำล่างดี ลูกตัวนี้เป็นตัวผู้ ตัวต่อไปพี่น้อง ตัวแม่แน่นอนครับ นี่ได้สดพร้อมเนาะ
ครับ
อ้าว ราคานี่พี่น้องมักอยู่ เห็นแล้วเบิ่งแล้ว จะได้ก็โทรมาเด้อครับเด้อ เบอร์นี่แหละ ขึ้นมาให้อยู่นี่ละ
ดีแน่นอน
เบอร์ที่สี่ สาวน้อยครับ ผิวเกลี้ยงดี สีปานกวางทองวะ โอ้ ท้ายเต็มตึงๆ เลยเนาะ
ครับผม
ท้ายดี โคนหางดี เครื่องดำ เครื่องดีซ้ำครับ มื้อนี้เล็บดีงาม คอขาเล็บดี ลำโตครับอายุหลายไปเลยครับ ตัวนี้
อายุกับปีน้อยๆอยู่ครับ
ปีกว่าแล้วเนาะ
ครับ
ปีกว่าปีน้อยๆก็น่าจะคนละเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้าผมน่าจะขึ้นอยู่นะผมว่าเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงก็สิร้อยเบียดเบียด130อยู่ดอกว่าครับบ่ฮอดก็เลยหน่อย20กว่า
ประมาณนี้แหละครับแผ่นหลังกว้างดีเลยเนาะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่า
หน้าบานดีกว้างดี
ราคาครับ
14,500 บาทครับ
อ้าวราคาน้อยตามตัวเนาะ
ครับผม
14,500ครับวัวสาวด้วยครับเด้อสาวพริกเกี้ยง14,500นี่ครับ นี่คือเบอร์ที่4ครับ
ครับ
โอ้งามเนาะ
ครับ
งามแต่อยากได้ไปเลี้ยงอยู่ดอกนี่
อ่าง
ผิวดี แน่นดีเนื้อเนาะแล้วเบอร์ที่5ครับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ เบอร์ที่5นี่แม่กับหัวโล้นธรรมชาติ แม่ยาวสูงร้อยเท่าไหร่ครับแม่
แม่สูงประมาณ145ครับที่ต่ำๆไว้
ลูกจักเดือนนี่ครับนี่
ลูกกับเขา5 เดือนกว่าแล้วครับ
ลูกเขา5 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับ
ตัวแรกเลยครับ
ลูกตัวแรกถือว่าได้สด แม่ท่านทับไปครับ
แม่เป็นสัตว์ได้2 อาทิตย์นี่แหละครับ
แม่สัตว์ได้2 อาทิตย์บัดนี้ลูกตัวนี้มันลูกพ่อใดหูบ่
บ่ชัดเจนเฮือนครับ
บ่ชัดเจนก็ถือว่าให้ลูกมาดีเติบเนาะ
ครับ
แม่เอ้าแดงสีนี่ คุ้มเลยเนาะสีเนาะ
ครับผม
เข้มเลย ลูกกำลังกินนมครับนี่เบิ่งกะนี่เลยครับกำลังกินนมอยู่ถ่ายถือว่างามโคนหางถือว่าดีว่าหางโกลัวข้อขาเล็บถือว่าใช้ได้ เบอร์ที่5บ่ครับ
ครับผม
เปิดไลฟ์เลยครับ
เบอร์ที่4ครับเอ้ยที่5เปิด38,000 บาทครับ
38,000นี่ครับเนี่ยแม่นี่นี่เก็บสีมาบักโอ้ผมมักสีซ้ำๆนะครับเด้อแดง
สีบักพริกเลยครับ
ซ้ำๆนะครับเด้อนี่เอาราคานี่ก็พี่น้องมาเฮาเบิ่งอยู่อยากได้ มันให้ลูกใหญ่เด้อครับให้ลูกงามน้ำนมเพิ่นดีเติบแล้วเนี่ยลูกกำลังคุมกินนมอยู่ใหญ่ปานนี้ยังให้ลูกกินนมเซ้ออยู่เนาะแต่ว่าแม่เลี้ยงลูกดี ต่อได้เด้อครับเด้อต่อได้แล้วก็ส่งให้ฟรีเนาะ
ครับ
ภาคอีสานเฮาภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกก็ส่งให้ได้คือกันครับ
ส่งให้ได้คือเก่าครับ
ตกลงกันเอาครับราคา
นี่ก็รถกำลังสิมาขึ้นไปชลบุรีแล้วครับเนี่ยรอส่งลูกค้า
แถวพุ่นอยู่ครับบ่
ครับ
สิไปชลบุรีก็มีนะครับมื้อนี้เนาะ
ครับรอส่งลูกค้า
พี่น้องทางชลบุรีรับได้เลยครับเด้อจากโชคพิชัยฟาร์มที่พี่น้องสั่งไว้เบิ่งอยู่ก็สบายใจได้เนาะ
ครับผม
เบอร์ที่6ครับ
เบอร์ที่6แม่สาว F1 นะครับท้องสถานะท้อง3 เดือนกับเจ้าปีศาจแดงจูเนียร์
อ๋อสาวท้องแรก
ครับสาวท้องแรก
ท้องกับปีศาจแดง
ครับ
โอ้จักเดือนแล้วก็รับประกันท้อง
3 เดือนครับ
รับประกันท้องอยู่3 เดือน
ครับผม
ความสูงครับ
สูงก็ร้อยประมาณ136 37นี่นะครับ
บางนี่ว่าตัวนี้ตี F1 เด้อครับเด้อลูกออกมาตัวแม่ตี
ครับ F1
F2 ต่อเลยครับหัวโล้นหัวหลุนแต่งหน้าผากไง แข้งขาถือว่างัวดูกหมูอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
น้ำไตน้ำล่างเงาอาดลาดสูงนี่103
35 บวกเลยครับ 35 36 37นี่แหละ
เอาบวกเลยนะครับ
ตีไว้ 35ครับ
เอาผมสิเทียบให้เบิ่งพี่น้องแปะซี่พุ่นละ
ครับ
37มี ท้ายดีเครื่องดำล่ามครับหมูเครื่องดำล่ามนี่ให้ลูกดีได้พี่น้องเนี่ย อ๋อราคานี่ก็ต่อได้เนาะ
ครับ
ไปรุ่นเอาเลยพี่น้องเด้อได้ไปกับไปรุ่นเพจเลยรอกินน้องแล้วก็รุ่นเพจเพิ่นต่อไปเบอร์ที่7
เบอร์ที่7ครับไป
เบอร์ที่7นี่เป็นแม่ลูกลูกแม่
ครับ
อีกหนึ่งแม่งัวที่ให้ลูกหนาๆแม่เพิ่นออกสีเหลืองๆลูกออกสีแดงๆเครื่องอมทั้งแม่ทั้งลูกครับ การส่งลูกการให้ลูกนี่ถือว่าบ่ยอมไผอ้วนดี ลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกเขา3 เดือนนี่แหละครับ
3 เดือน แม่ลูกใดเพิ่น
นี่ลูกสองแล้วว่าสองกับสามนี่แหละครับ
เอา
ว่าชัดเจน
ลูกตัวเห็นอยู่นี่นี่บ่ตัวที่สองกับตัวที่สาม
ครับ
แม่คือสิบ่ทับเนาะ
ครับ แม่เป็นสัตว์หมู่บ้านไล่โค้มกันอยู่ครับ
อ๋อ
น้ำเปียกอยู่นั่นครับกำลังขึ้น
ความสูงแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
ก็สิสูง130กว่านี่แหละครับ
สูงวาง
35ได้อยู่
วางนี่เนาะ
ครับผม
35ประมาณนี้บัดนี้ราคาเด้ครับชุดนี้
เปิดไว้18,000 บาทครับ
อ๋อถึกๆเนาะ
ครับ
โอ้ลูกหนาลูกงามเลยครับตัวนี้กับราคา18,000ต่อรองได้ส่งฟรีนี่
ครับ
กับให้ลูกหนาๆสินี่ผมว่าคุ้มค่าอยู่เด้
ครับได้ลูกมันไปเป็นแม่บอกก็คุ้มครับ
เอาลูกเป็นแม่บอกเลยก็ถือว่างัวแม่นี่ก็ให้ลูกให้แน่แหละครับเนี่ยแม่เพิ่นน้ำใต้น้ำล่างนี่ครับเด้อพุ่น
ห่วงอ่างสิล่ะครับ ให้ลูกดี
อาดลาดเลยนมดีคอเล็บเอาเข้าท่าครับ เครื่องอมทั้งแม่ทั้งลูก เป็นงูจะให้ลูกมางามอีกหนึ่งโต ครับเนาะถ่ายรูปต่อไปเบอร์ที่8
ที่8
เบอร์ที่8นี่เอาใหญ่สูง เป็นแม่ลูกลูกเพศเมียเพศเลยครับ
เป็นเมียครับ
เอามาครับบัดนี้แดงๆแม่นี่ติดดำดำครับเนี่ย เบอร์ที่8เบิ่งครับเบิ่งถือว่าให้ลูกแดงคักก็เจ้าของ แม่เพิ่นนี่ขอบตาดำขอบหูดำครับ หูจิ้นจิ้นหน้าขาก็ดำน้ำลางง่าอาลาดนมนี่น้อยเด้ครับแม่นี่ แม่นี่ส่วนสูงนี่104เท่าไหร่ครับ
ประมาณ144 45นะครับ
ส่วนสูงประมาณ144ถึง145เนาะแม่เนาะ
ครับ
ลูกตัวเห็นอยู่นี่ลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวแรกเลยครับ
โอ้ลูกแรกจะได้สดได้พี่น้องได้คนนี้ไป
ให้ลูกงามครับ
สดเลย โอ้ให้ลูกไหมแดงครับเนาะ
ครับ
เป็นงัวเนี่ยครับงัวติดโบดเครื่องดำเนี่ยมักสิให้ลูกแดง ลูกเพศเมีย ลูกก็จะได้110กว่าแล้วลูกเนาะ
ครับ
บัดนี้ราคาครับ
ราคาเอาจัก 25,000 บาทครับ
โอ้ ราคาถือว่ากระชับดี มีแฮงกระเป๋า 25,000 ต่อรองได้ครับ ส่งให้ฟรี
ครับผม
เป็นไงพี่น้อง เบิ่งอยู่อยากได้ก็โทรมาครับ หรือพี่น้องอยากมาเที่ยวเล่นแถวเมืองพยัคฆ์ครับ มาเบิ่งงัวงามก็มาได้เด้อครับเด้อ บ้านเมืองแล้ง ตำบลปะหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ มีแต่งามๆครับ ค่ายนี่คอกนี่ นี่ครับ สมซาสมลือนะครับ โชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์ครับนี่ จัดให้พี่น้องแต่ละคลิปบ่ผิดหวังครับ เทิงราคา เทิงตัวงัวนะครับเด้อ พี่น้องได้จากนี้ไปนี่ ความพึงพอใจมีแน่นอนครับ
8 ครับ
เบอร์ที่ 8 เนาะ
ครับ
เอา ผมขึ้นซับให้อยู่ดอกพี่น้อง เบอร์ที่ 8 นี่ เป็นแม่งัวที่แดงซ้ำๆ งัวดุกหมูอีกตัวหนึ่งครับ
ครับ
โอ้โห เนื้อหนังเนาะ
เนื้อหนังสุดยอด
ลูกเพศผู้แม่นบ่
ลูกเพศผู้ครับ
มาเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ นี่ครับ ไม่ลูกนี่พ่อพันธุ์นี่เลยเด้อครับเนี่ย
ลูกสุดยอด
ลูกเพศผู้ ลูกพ่อใดก็ครับเนี่ย
ลูกหลอดแหละครับ แต่ว่าเพิ่นหาใบให้บ่เห็นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นผสมหลอดครับ
ลูกเพิ่นนี่เทิงได้หนา ลำโตได้ยาวครับเด้อ สีนี่แดงส่ำคือแม่แท้เนาะ
ครับ
งัวน้อยจักเดือนครับ
เดือนกว่าๆเลยครับ
อ๋อ เพิ่งเดือนกว่า
ครับ
ถือว่าลูกเก่งเนาะ
ให้ลูกเก่งครับ
แม่ น้องนี่ตั้งโจโก้ นี่พี่น้องเมื่อเอาเลยนี่ ยาวครับ หนังนี่หยุมติดมือครับ ลูกตัวใดเพิ่นครับนี่
ตัวแรกเลยครับ
เอาได้สดครับ แม่นี่ได้สด ลูกแรกครับ ลูกตัวต่อไปพี่น้องไปทับเอา เพราะว่าเห็นผลงานเพิ่นแล้วเนาะ
ครับ
ว่าเพิ่นให้ลูกดี ลูกตัวต่อไปคันเพิ่นสลับให้น่าจะเป็นตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
ก็สิเบียดๆ 140 อยู่ดอกครับ
แม่นี่มีเบียด 140 ครับเนี่ย
ครับ
คอขานี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียวครับ นี่ครับ เล็บน้ำใต้น้ำล่าง มือเรื่องโคนหางครับ เบิ่งน้ำล่างเงาอาหลาดเลยครับพุ่นนะ หูมันนี่สิห้อยตัดปลายหูด้านขวาเนาะ
ครับ
ปลายมันตัดนิดนึงนะครับ
นั่นน่ะ น้ำบักแก๊บขูด
ออกนี่มันตั้งสมัยเป็นเด็กน้อยพุ่นเนาะ
ครับ
ตั้งสมัยเป็นเด็กน้อยพุ่นนะครับ แหว่ง ก็บ่ส่งผลใดๆต่อการให้ลูกหรอกครับ
แหว่งๆนิดนึง
มันเป็นอุบัติเหตุตั้งแต่น้อยพุ่นนะครับเนี่ย เอาเบอร์นี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
28,000 บาทครับ
28,000 พี่น้องสิได้พ่อพันธุ์นำตัวหนึ่ง นี่สิชุดนี้เนาะ
ครับ เราลองสิเวียดนามญาติเลยเหรอครับ
ขายง่ายครับ งัวผู้หนาๆตันๆสิครับ เข้าไปในสนาม บ้านเข้าสนามซ้ำครับ
ครับ
เหมือนตะดูทั้งรถครับ อันรอๆตันๆแบบนี้พี่น้อง
ขายง่ายครับยุคนี้ เออ ง่วงงามๆรอๆ
แม่น ตลาดเวียดนามต้องการหลายครับ
ครับ
นี่คือเบอร์ที่ 8 เนาะ
ครับผม
อ่ะ ให้ลูกงามครับ แม่นี่เพื่อได้ไปความพึงพอใจมีแน่นอนนะครับเนาะ เอาครับ บัดนี้เบอร์ที่ 9 เป็นงัวแม่สาวน้อย แยกแม่มา แม่นี่ไปเที่ยว
ซื้อแม่เพิ่นเลี้ยงแล้วเพิ่นแบ่งลูกมาให้
โอ้ งัวตัวนี้นี่ เป็นงัวซื้อแม่ไปเลี้ยง
ครับ
ลูกแรกเป็นของเฮาแม่นบ่
ครับ
เฮาได้มา บัดนี้เหลือแต่แม่นำเขาเจ้าเพิ่นทับเอาเนาะ
ครับ
จักเดือนครับ
งัวก็สิเข้า 8 เดือนนี่แหละครับ
สิเข้า 8 เดือน
แม่มันอ่างใหญ่บ่ทันคลอดน้องดอกครับ
ราคาใดครับนี่
เอาจัก 6,000 นะครับ
เอ้า <laughs> เป็นตาเอาเลยครับเด้อ
ส่งฟรี 100 โลเด้อครับ
แม่นี่พิเศษเนาะ 6,000 บาทนี่ส่งฟรีอีก
ครับ
100 โล
ครับ
เป็นตาเอาครับ เป็นงัวกล้ามเนื้อมาดี แข้งขาดีเด้อครับเด้อ งัวน้อยตัวนี้ เป็นตาฮักครับ หย่านมเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ หย่านมแล้วล่ะ พี่น้องได้ไปบ่ต้องไปกังวลสิหานมครับนี่ หาแต่หญ้าให้กินพอ เป็นตัวงัวที่ให้เนื้อให้หนังมาดีครับตัวนี้
ครับ แม่เขานี่อ่างๆ หมูๆ เลยเหรอครับ
นี่คือเบอร์ที่ 9 ครับ งัวน้อยครับ ราคาเบาๆ หาให้พี่น้องผู้เงินหน่อยเงินบ่หลายปานใด อยากได้งัวไคแหน่ไปเลี้ยง เอาลองโทรมาต่อเอาเด้อครับเด้อ จังได๋พี่น้องก็ต่อคือเก่าละ ราคาถืกก็ต่อคือเก่านะพี่น้องเนาะ ต่อได้หน่อยได้หลายก็ถือว่าดีหมดนั่นล่ะครับ ต่อมาครับเบอร์ที่ 10 ใหญ่สูงนี่ครับบาดเนี่ย เบอร์ที่ 10 เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ โอ้ เรื่องสีนี่แดงคักแดงแน่เด้อครับเด้อ แม่นี่ 105 เท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่ก็เบียดๆ 105 นะครับ
เมื่อ 105 ขึ้นเลยล่ะผมว่านี่แม่นี่
ครับ
บัดนี้ลูกสาวเพิ่นนี่ได้จักเดือนครับ
ประมาณ 3 เดือนครับ
ลูกสาวประมาณ 3 เดือน ลูกที่ใดเพิ่นนอนนี่เนาะ
ตัวแรกเลยครับ
ลูกแรก คือว่าให้ลูกมาไคแน่เด้อครับเด้อ
ครับ
งัวสูงใหญ่ยาวครับ ชุดนี้ ลูกก็ถือว่าหนาเติบพอสมควรของเพิ่นอยู่เด้นี่ พอบ่ฮู้เนาะ
ครับ
แต่ว่าหนางามครับ หนางาม เอาเบอร์ 10 นี่เปิดราคาหลายปานใดครับ
29,500 บาทครับ
29,500 บาท โอ้ ราคางามเด้อครับนี่ ต่อรองได้ ส่งให้ฟรีอีกเนาะ เด็ดๆ ครับ คอแข้งขาเล็บนี่ โอ้ งาม สีนี่คักอีหลีครับ ชุดนี้ แม่ลูกลูกแม่ชุดนี้สีนี่ ต้นหางตรง เอา ย่างรอบๆ มาด้านนี้นำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แม่เพิ่น อู้ เครื่อง ขอบตาดำ ขอบหูดำ ได้สูงได้ยาวแล้วครับแม่นี่ ก็บ่ทันอ้วนปานใดเนาะ
ครับ
นี่
ตกน้ำเลี้ยงหน่อยหนึ่งครับ งัวลูกแรก
น้ำเลี้ยงหน่อยหนึ่ง งัวลูกแรกครับ ซื้อไปไปเลี้ยงเอา ไปขุนเอา เบอร์ที่ 10 เนาะ
ครับ
บัดนี้เบอร์ที่ 11 ครับ
เบอร์ที่ 11 แม่ลูกนะครับ
เบอร์ที่ 11 นี่ก็แม่ลูก ลูกแม่ให้กันบ่ครับ
ลูกผู้ครับ
ลูกผู้เด้อครับเด้อ อ้าว เบอร์ที่ 11 ลูกผู้ เอา หนาๆ ตันๆ อีกแล้วครับ ลูกผู้ขายง่ายครับช่วงนี้ แม่นี่ 140 ถึงบ่ครับ
สูสีครับ
แม่เบียดเบียด 104 เนาะ
ครับ
ลูกผู้ตัวนี้ลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวแรกคือกันครับตัวนี้
ลูกตัวแรกถือว่าได้สดอีกพี่น้อง จักเดือนครับลูกผู้เพิ่น
ลูกก็สิ 3 เดือนกว่าคือกันนะครับ
3 เดือนกว่า เอ้า นมแม่นี่น้อยเลี้ยวดีครับ เครื่องดำ ลำหางตรง นมน้อยๆ นี่ครับด้านนี้ หัวเขาบ่ยาวเด้อครับแม่นี่หัวปู้ๆ เนี่ยลูกชายเพิ่นเด้อครับเด้อ ก็ถือว่าอ้วนตุ๊ปุดี งัวผู้ครับ ขายไวครับ กำไรไว นี่ครับนี่ ตลาดเวียดนามชอบ เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
25,500 ครับ
เบอร์ 11 ครับ 21,500
5,500 ครับ
25,500
ครับ
พี่น้อง 25,000 เด้อพี่น้องเด้อ กับอีก 500 เอาก็ต่อได้คือเก่าแหละครับ
ครับ
ต่อได้แล้วก็ส่งให้ฟรี โอ้ คิดค่าส่งฟรีอีกนี่ ก็เหลือบ่หลายดอกครับพี่น้อง นี่ ถือว่ามื้อนี้ อู้ มีแต่แดงๆ เนาะ แดงองตรงเลยครับนี่ 11 เบอร์ 11 รายการครับมื้อนี้ พู้นนะครับพี่น้อง มักเบอร์ใดครับ ตั้งแต่เบอร์ 1 ฮอดเบอร์สุดท้าย สามารถโทรเช็คสอบถามได้ เบอร์อยู่นี่เนาะครับเนาะ รายละเอียดอยู่นี่นะครับเนาะ หรือสิมาเบิ่งตัวจริงอยู่คอกอยู่ฟาร์ม มาจับมาบายมาลูบมาคลำเบิ่งก็มาได้เนาะครับเนาะ บ้านหนองแล้ง ตำบลปะลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้อนันต์โทรกับห้อยออดนี่ ห้อยออดนี่ มีหยังอีกบ่ครับ
ก็คงสิบ่มีหยังหลายดอกครับ ก็ <laughs> พ้อกันอยู่คลิปหน้าคือเก่าครับ
เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ คลิปนี้ผมอนันต์โทร ห้อยออด สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม